สวัสดีครับ ผมชาลิต ไกรเลิศมงคลนะครับ เป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องไลโอโคตรแย้ยักษ์นะครับ
แป๊ะนะครับชิดพลเรืองกันครับเป็นผู้กำกับร่วมกับพี่เต้ยอีกทีครับ
ชีวิตนี้มันคือถนน
ถ้าเราจะทำหนังสัตว์ประหลาดไทยสักเรื่องให้คนไทยรู้จักหรือว่าขายชาวต่างชาติได้ด้วยอะไรเงี้ย เราจะหาวัตถุดิบอะไรดีมา create เป็นสัตว์ประหลาดจระเข้หรือหนังฉลามหรือมังกรอะไรเงี้ยฝรั่งเขาก็ทำมาหมดแล้ว นี้เราก็เลยมองว่าอย่างภาคอีสานเนี่ยมันมีตัวแย้เป็นกิ้งก่าที่อยู่ในพื้นที่แห้งแล้งแล้วก็อาศัยอยู่ใต้ดิน ซึ่งดูแล้วมันก็สามารถเอามาเล่นพล็อตอะไรที่มันน่าสนใจกับจักรวาลหนังสัตว์ประหลาดไทยเรื่องแรกอันนี้ได้
ชาวบ้านเขาบอกกันว่าไอ้ทุ่งตะวันแยงแห่งเนี้ยมันอาถรรพ์ สัตว์ประหลาด
ในตัวก้าวเนี่ยเราได้พี่ก๊อฟพิชยะเป็นพระเอกที่รู้ๆอยู่ว่าคือเขาผ่านการแสดงเป็นนักร้องอะไรเงี้ยประจวบเหมาะว่า character ของก้าวเนี่ยมันเหมาะกับพี่ก๊อฟและพี่ก๊อฟก็เหมาะกับตัวก้าวทำให้ดูสมจริงมากขึ้น ตัวฝนเนี่ยมันมีความน่ารักสดใสเป็นยูทูบเบอร์ตัวพี่ฟางเนี่ยมันตรงกับ character ของตัวฝนในเรื่องอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมว่ามันเคมีมันโอเคเข้ากัน
โทษนะครับคุณยังไหวอยู่ไหมครับ
เอาเปิดไม่ติดด้วย
นักแสดงทุกคนน่ะเต็มที่มากกับงานชิ้นนี้โปรเจกต์นี้อะไรเงี้ยอย่างตัวพี่ก๊อฟเองเนี่ยดู energy ล้นอยู่แล้วแบบว่าฉากที่ action อะไรเงี้ยเขาเล่นเองหมดไม่มี stand-in จ้างร้อยเล่นล้านอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ฟางเนี่ยดูแบบนุ่มนิ่มอะไรอย่างเงี้ยสั่ง action ปุ๊บเนี่ยเตะเป็นเตะต่อยเป็นต่อยอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่คิวนึงแบบสั่งให้ action แบบว่าตีลังกาหัวโขกหินโป๊กหัวโนเลยทุกคนเต็มที่
ไม่เข็ดขอเล่นบู๊อีกอะไรอย่างงี้
ใช่ บู๊อีกไง
<laughs> ไม่เข็ดครับ
ใช่
เมื่อกี้หัวมาโดนแทนปุ๊ก เฮ้ยแต่ดูแรงอยู่ถ้าไปดูในหนังดูแรงอยู่ดูแบบ
ตัวเนื้องานนะครับพี่เต้ยเนี่ยจะดู part ของ CG เป็นหลักพวกตัวสัตว์ประหลาดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ส่วนตัวผมอาจจะดูพวกเรื่อง story เรื่องบทเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยครับแบ่งงานอย่างชัดเจนนะครับก็ไม่ตีกันแน่นอน
จะเป็นซีนที่พี่ก๊อฟกับน้องฟางสู้กับแย้ตอนท้ายเรื่องอันนี้ก็จะเป็น เทคนิคที่แบบใช้แบบเดียวกับหนังฝรั่งฮอลลีวูดครับมันจะมีการกระโดดขึ้นไปเกาะกระโดดขึ้นไปขี่ตัวแย้ที่มีขนาดใหญ่อะไรเงี้ยครับถือว่าเป็นงานที่ท้าทายของทีม CG มากๆบริษัท Fat Cat A นะครับจากที่เคยผ่านงานด้วยประสบการณ์10 กว่าปีนะครับก็จะเป็นแนวแบบแฟนตาซีแต่ละเรื่องที่ผ่านมานะครับมันเหมือนกับทำให้ทีมเนี่ยได้รู้มือแล้วก็สั่งสมประสบการณ์ในด้านเทคนิคต่างๆตอนนี้เกาหลีไปอวกาศกันแล้วเราก็เลยอยากให้วงการหนังไทยมีหนังที่เกี่ยวกับด้าน Visual Effect มันก็จะสามารถเป็นคอนเทนต์ที่ขายระดับโลก แล้วมันจะช่วยพัฒนาวงการภาพยนตร์ไทย หรือซีรีส์ไทยอย่างเงี้ยได้ครับ
เพิ่งรู้เนี่ยว่ามันมีถ้ำแบบนี้อยู่ด้วยอ่ะ
สำหรับไลโอนะครับโคตรแย้ยักษ์นะครับเป็นหนังสัตว์ประหลาด monster ของไทยนะครับทีมเบื้องหน้าเบื้องหลังทำงานอย่างเต็มที่นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับได้สนุกกับ หนังของเรานะครับ
นี่มันตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่รู้
สัตว์ประหลาดไงก็บอกแล้วมีสัตว์ประหลาดเชื่อมั้งดิ
หนังเรื่องไลโอโคตรแย้ยักษ์นะครับก็จะเป็นแนวแอคชั่นประจนภัยนะครับดูได้ทั้งครอบครัว ก็เลยอยากฝากไว้ให้สนับสนุน เผื่อว่าถ้าเกิดประสบความสำเร็จเนี่ยเราอาจจะมีจักรวาลหนังสัตว์ประหลาดให้ดูได้เรื่อยๆนะครับสำหรับหนังไทยของเรา
ชีวิตนี้มันคือถนนวันเวกระแสเวลาไม่เคยกลับหลังมอง